สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวแม่พรกำลังปั๊มนมอยู่นะคะคุณแม่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ชื่อหัวข้อนิดนึงนะคะ วันนี้มาเร็วจังเลยอ่ะทำไมไม่มารอบเย็นอ่ะ <laughs> คือบอกแล้วว่ามาสะดวกตอนไหนมาตอนนั้นนะคะ คุณแม่ค่ะ วันนี้แม่พรจะมารีวิวนะคะ การฉีดวัคซีนนะคะสำหรับคุณแม่ให้นมนะคะ รีวิวแม่ให้นม ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ โควิด -19 วันนี้แม่พรฉีดซีโนแวคนะ ซีโนแวคเข็ม1นะคะ เข็ม1ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ชุงโอเค แม่นมฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ เข็ม1โอเคเรียบร้อยค่ะแม่ค่ะ ฟึม อ่ะ จัดก่อนจัดก่อนจัดก่อน ใส่สีก่อน วันนี้เอาสีอะไรดีวันนี้เอาสีสดใสดีกว่า เอาสีชมพูดีกว่าเนาะ ชอบฟืบ โอเค เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ วันนี้ใครใครรอฟังอยู่นะคะ อาจจะ ถ้าเกิดรอช่วงเย็นอาจจะแห้วนะคะ เพราะว่าแม่พรมาตอนบ่ายนะคะ <laughs> วันนี้นะคะจะมารีวิวการฉีดวัคซีนซีโนแวคนะคะ เข็ม1นะคะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่นะคะ เพราะว่าแม่พรให้นมลูกอยู่เนาะวันนี้นะคะ จะบอกว่า3งานแล้วเนี่ย งานแรกคือเป็นวิทยากรบรรยายงานที่ 2 คือไปฉีดวัคซีนนะคะโควิด -19 ซีโนแวคแล้วก็งานที่ 3 คือตอนนี้มาส่งพ่อนะคะ มาตรวจสุขภาพมาตรวจที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะมาทำภารกิจอยู่ในรถเนี่ยนะคะ ก็คือปั๊มนมให้ลูกนั่นเองนะคะ คุณแม่ขา มีข้อข้องใจสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่หรือว่าให้นมลูกอยู่นะคะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิดนะคะถึงแม้ว่าจะมีกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้ข้อมูลแล้วว่าสามารถฉีดได้แต่คุณแม่หลายคนก็ยังกังวลอยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหญิงตั้งครรภ์ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะที่ควรจะต้องฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยให้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ ต้องอายุ 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ คือประมาณ 3 เดือนเนาะมันถึงจะคล้ายๆกับว่าลดความเสี่ยงในเรื่องของการแท้งอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถฉีดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า ความเสี่ยงของแต่ละคนมากกว่า โดยปกติแล้วเนี่ยหญิงตั้งครรภ์ทั่วไปฉีดได้เลย อายุครรภ์ 12 สัปดาห์คือฉีดได้เลย แล้วก็ฉีดได้ทุกตัวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนตัวไหนนะ แต่ถ้าเกิดคุณแม่มีภาวะเสี่ยงอย่างเช่น คุณแม่อายุมากมากๆเนี่ยช่วงตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่มีภาวะแบบภาวะโรคอ้วนมากๆ หรือว่ามีไขมันสูง ความดันสูงเบาหวานสูงอะไรเงี้ยอันนี้คุณหมอเขาจะพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ปกติสามารถไปฉีดได้เลยคุณแม่ขาไปฉีดซะนะคะแล้วก็ไม่ต้องเลือกด้วยเป็นวัคซีนตัวไหนคุณแม่ฉีดไปก่อนนะคะเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ลูกน้อยในครรภ์ด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยโควิดมันเข้าใกล้ตัวมากขึ้นทุกวันแล้วนะคะคุณแม่ขาแล้วถ้าเป็นคุณแม่ให้นมเหมือนแม่พรนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะแม่พรเคยลงคลิปไว้ให้แล้วคลิปหนึ่งตอนที่แม่พรไปถามคุณหมอที่จุดฉีดวัคซีนนะคะว่าสามารถฉีดได้ไหมแล้วก็มีอันตรายกับลูกไหมแล้วก็มีผลต่อน้ำนมไหมก็ปรากฏว่าคุณแม่ให้นมเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ทุกตัวนะคะย้ำฉีดได้ทุกตัวฉีดได้เลยแล้วก็ไม่ต้องงดนมไม่ต้องปั๊มนมทิ้งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นยังคงให้ลูกทานนมได้ปกตินะคะคุณแม่คะทีนี้คุณแม่ที่ยังมีข้อกังวลอีกว่า ก็วัคซีนมันคือเชื้อโรค <laughs> ก็วัคซีนมันคือการใส่เชื้อเข้าไปในตัวเราใช่ไหมแล้วเชื้อนั้นมันจะเข้าไปอยู่ในน้ำนมเราแล้วก็ส่งผ่านมาถึงลูกได้ไหมคุณแม่คะโอกาสที่ตัวเชื้อโรคนั้นจะส่งผ่านน้ำนมแม่เนี่ยมาถึงลูกเนี่ยมันมีแค่ติ๊ดน้อยนิดมากนะคะเพราะอะไรเพราะว่าในกระบวนการของร่างกายของคุณแม่เองเนี่ยจะมีการกรองในเรื่องของสารอันตรายพวกนี้อยู่แล้วนะเต้านมของคุณแม่เนี่ยมหัศจรรย์มากนะคะรู้ไหมสามารถกรองเชื้อโรคสามารถฆ่าเชื้อโรคสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะลดโอกาสที่จะเอาเชื้อโรคไปส่งผ่านถึงลูกนะคะดังนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลเลยว่าลูกจะได้รับตัวเชื้อโควิดหรือเปล่าเลยคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่ไปฉีดก่อนนะคะเพราะอะไรถ้าคุณแม่ไม่ฉีดตอนนี้มัวแต่กังวลเรื่องนั้นเนี่ย คุณแม่โควิดมันมาเข้าใกล้ตัวขึ้นทุกวันแล้วแล้วคุณแม่อย่าลืมว่าลูกของคุณแม่เนี่ยนะเขายังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่จะสามารถมาป้องกันเขาได้อย่างตัวคุณแม่เองยังมีวัคซีนใช่ไหมคะที่ช่วยป้องกันเรื่องโควิดได้หรือว่าช่วยลดความรุนแรงของการติดเชื้อได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดขึ้นกับลูกของคุณแม่เนี่ยลองจินตนาการตามดูนะถ้าลูกของคุณแม่ติดโควิด คุณแม่กับลูกจะต้องแยกกันลูกจะต้องไปอยู่กับหมอที่โรงพยาบาลลูกจะรู้สึกยังไงเขาโหยหาแม่นะคะยิ่งลูกเล็กๆมาก2เดือน3เดือน1ขวบอะไรเงี้ย เด็กเขาต้องมาเจอกับภาวะแบบการ แยกจากแม่ค่ะมันเป็นอะไรที่หดหู่มากนะคะคุณแม่มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันสะเทือนใจสำหรับคนเป็นแม่มากเลยเนาะแม่พรให้ดูแล้วนะคะเมื่อวานเดี๋ยวนะแม่พรเปิดให้ดูอีกทีก็ได้ เนี่ยค่ะที่แม่พรเปิดให้ดูนะนี่ไงนี่คือเด็กคนนึงนะคะที่เขาติดโควิดเนาะอายุแค่เดือนกว่าๆเองคุณแม่แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เขาต้องแยกออกจากแม่ใช่ไหมดังนั้นเขาก็เลยต้องอยู่กับคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็อันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค เอ้ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่พรขออนุญาตปั๊มนมแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมาเล่าให้ฟังต่อเอาเป็นว่าคุณแม่ที่กำลังให้นมลูกอยู่นะคะ คุณแม่สามารถฉีดวัคซีนได้ แล้วก็สามารถให้นมลูกได้ตามปกติ เดี๋ยวแม่พรเปิดให้ดูตรงนี้นะ นี่นะคะ นี่คือฉีดวัคซีนมาแล้วก็เปิดให้ดูรูปที่ไปฉีดวัคซีนมานะคะ รูปนี้นะ ฟืบนะคะ ซึ่งมีอีกรูปหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะคะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อย เอาเป็นว่าคุณแม่คะคุณแม่อย่ากังวลเรื่องนี้มากนะคะ คุณแม่ไปฉีดวัคซีนซะนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีดูแลคุณลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่พรขออนุญาตเข้าไปที่โรงพยาบาลก่อนนะ ขอพักแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ